การปกเงินตัวมือเปล่าวันนี้พามาดูป้องกันกันแทงและการฝึกปลดอาวุธของนักเรียนอีกแล้วโดยการฝึกจะมีทั้งการแทงซ้ำๆอยู่กับที่และกรณีที่โดนล็อกคอแล้วแทงซึ่งนักเรียนจะต้องทำการ หลบหลีกและปลดอาวุธให้ได้ส่วนการเติมเต็มหรือลูกเล่นทั้งครูและนักเรียนสามารถเติมเต็มอะไรเข้าไปก็ได้ดังนั้นเมื่อมีความเข้าใจทั้งลูกเล่นทั้งความเร็วและความแรง นักเรียนนะครับสามารถเติมเต็มได้ตามความต้องการจาบในลักษณะนี้ก็ใช้ได้ของแฟนนะครับโดยอันนี้ขวดพลาสติกนะีได้ขวดพลาสติกเนี่ยแม้เราตีมันไม่มีประสิทธิภาพหรอแต่ว่าตูดมันจะแข็งเพราะนั้นเนี่ย เราตีไปในส่วนของกล้ามเนื้อลิ้นปีส่วนที่มันเปราะบางนะดิวบาตอมนะครับนะครับนี่คือในส่วนของนะประการแท็กที่เข้ามาในร่องนิ้วแล้วจาเหมือนกันนะครับก็เหลือพื้นที่ไว้สําหรับเกี่ยวสําหรับตอกนะเกี่ยวได้ตอกได้หรือตีแล้วล็อกนะเอานิ้วชี้ใส่เข้าไปในห่วงตรงนี้ และอีกอันแล้วมือที่เหลือนะครับนิ้วที่เหลือก็ค่อยๆรวบเข้ามาหัวแม่โป้งก็ประกบข้างบนการใช้นะครับการจับของคารัมบิ้ขึ้นนะครับแต่ถ้าาว่าเราแต่ถ้าว่าเมื่อไหร่ที่เราเปิดมีดแล้วนะครับนั่นหมายความว่าความดุดันมันจะเพิ่มขึ้นนี้ส่วนมือเราจะมีการแบบไหนก็แล้วแต่ตามสไตล์ที่เราฝึกมานะครับตามสไตล์ที่เราฝึกมาให้คู่กันกับปืนในลักษณะนี้ ทดแทนกันได้นะครับทดแทนกันได้อันนี้